อัปเดตพรหมลิขิตใกล้ออนแอร์ถ่ายทำนานจนคนดูลืม บุพเพสันนิวาสเป็นละครย้อนยุค ฉายครั้งแรกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ผลิตโดยบริษัทบอสแคสไทยเทเลวิชั่นจำกัด เขียนบทโทรทัศน์โดยศัลยา เป็นละครที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับประเทศไทยในปีพ.ศ. 2561 ผู้คนต่างหันมาสนใจความเป็นไทย แต่งชุดไทย ไปถ่ายรูปตามสถานที่โบราณสถาน มีคำเรียกผู้หญิงว่าอเจ้า อย่างในละคร และละครก็ทำเรตติ้งได้สูงถึง 20 กว่า ผู้คนต่างเรียกร้องให้มีภาค 2 แม้พรหมลิขิตจะเปลี่ยนตัวผู้กำกับเป็นนายสรันวดี วงสมเพชร เคยมีผลงานทางภาพยนตร์และละคร อาทิ ภาพยนตร์เรื่อง Yes or No 1 และ 2 ตัวละครหลักที่ต่อจากบุพเพที่ยังมีชีวิตอยู่ครบหมด เป็นภาคต่อที่สมบูรณ์ เพราะคุณรอมแพง จันยวีสมปรีดาได้เขียนและเก็บเอาไว้หมดแล้ว ในภาค 2 นี้เบลล่าต้องเล่นหลายตัวด้วย เพราะว่าการย้อนกลับมาในอดีตภาคนี้เหมือนกลับมาแก้ปมทั้งหมดของทั้งคู่ ทั้งเกศสุรางที่เป็นการะเกดกับพุตาน จริงๆเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน ส่วนพระเอกก็ต้องเล่นเป็นหลายตัวละคร ทั้งพ่อฤทธิ์พ่อเรื่องไม่มีฉากไหนง่ายเลย เท่าที่ทำงานละครมา เรื่องนี้ยากทุกซีน ไม่เคยเจอซีนง่ายเลย แต่สนุกนะคะ การมีอุปสรรคในการทำงานเป็นเรื่องปกติ ค่อนข้างโชคดี ได้ทีมงานดี ได้นักแสดงดี ทุกคนจะรู้สึกสนุก ยิ่งยากยิ่งสนุก เริ่มถ่ายทำตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่มีสถานการณ์ต่างๆ กองถ่ายเรามีคนเยอะมาก 60-70 คน บางที 100 คน ทำให้เราต้องหยุดเป็นพักๆ เป็นช่วงๆ ในปีนี้พอเริ่มเปิด เราก็ถ่ายทำต่อ ถ่ายไปได้ 40-50 คิวแล้ว คาดว่าจะได้ชมต้นปี ละครเรื่องพรหมลิขิต ทั้งทีมงานและนักแสดงตั้งใจมาก เพื่อจะทำละครออกมาให้สมบูรณ์ถูกใจที่สุด เราพยายามมาก เปิดใจให้เรานิดนึง แล้วคุณจะได้อรรถรสทุกอย่างจากบุพเพ ถ่ายทอดมาที่พรหมลิขิตค่ะ ว่าด้วยเรื่องราวของละครพรหมลิขิตก็จะเป็นความรักในรุ่นลูกของคุณพี่หมื่นและแม่การะเกดซึ่งโจทย์ที่ทางช่องกำหนดไว้ก็คือต้องคงพระนางเดิมคือโป๊ปเบลล่าไว้ จึงเป็นความท้าทายของพระเอกโป๊ปที่จะต้องแสดงเป็น 3 ตัวละคร คือพี่หมื่นกับลูกชายฝาแฝดคือพ่อฤทธิ์กับพ่อเรื่อง ขณะที่นางเอกสาวเบลล่านอกจากจะรับบทแม่การะเกดหรือเกศสุรางแล้ว ยังรับบทเป็นพุตานหญิงสาวที่มีเหตุให้ย้อนอดีตกลับมา โดยมีต้นเรื่องมาจากสมุดข่อยคัมภีร์มนต์กฤษณกาลีที่สำคัญคือมีหน้าตาที่ถอดมาจากแม่การะเกดเป็นพิมพ์เดียวกัน